รู้หรือไม่ ทำไมมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่อย่างรัสเซีย มีเรือบรรทุกเครื่องบินเพียงแค่ลำเดียว รัสเซียเป็นประเทศขนาดใหญ่ที่มีอาณาเขตกว้างขวาง แต่มีเรือบรรทุกเครื่องบินประจำการเพียงแค่ลำเดียว คืออาร์มิรัล คุสเนซอฟ สาเหตุหลักมาจากที่รัสเซียมองว่าเรือบรรทุกเครื่องบินมีราคาแพงมากในการสร้าง ใช้งาน บำรุงรักษา ซึ่งต้องใช้ทรัพยากร และความเชี่ยวชาญอย่างมาก เพื่อปฏิบัติการอย่างมีประสิทธิภาพในด้านของกลยุทธ์ตั้งแต่อดีตรัสเซียมุ่งเน้นไปที่เรือดำน้ำและขีดความสามารถของขีปนาวุธมากกว่าที่จะใช้เครื่องบินบนเรือและด้วยการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ได้นำไปสู่ช่วงเวลาแห่งความไร้เสถียรภาพทางเศรษฐกิจและการเมืองซึ่งลดความสามารถของรัสเซียในการระดมทุนและพัฒนากองเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่ลงอย่างมากอย่างไรก็ตามปัจจุบันรัสเซียยังคงลงทุนในการปรับปรุงกองกำลังทางเรือของตนให้ทันสมัยรวมถึงการพัฒนาเรือดำน้ำและเรือรบผิวน้ำใหม่ซึ่งทำให้พวกเขายังคงแข็งแกร่ง